อรวินดาสกินแคร์ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่แอมคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด
ยาสีฟันสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ ใช้เพียงปริมาณเล็กน้อยก็แปรงสะอาด เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ลมหายใจสดชื่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News Hour นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แน่นอนวันศุกร์แบบนี้นะคะ อยู่กับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
และดิฉันอุศนีเอกอุศนีนะคะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวมากมายจริงๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอาจารย์คะ
ครับ
ในประเทศเนี่ยคนจับตามองทั้งเรื่องของการเปิดด่าน ซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากัน เพราะคนออกมาถล่มจนกระทั่งกลับไปปิดแทบไม่ทันนะอาจารย์
ครับ ครับ
มีข้อเสนอเปิดด่านตั้งแต่จริงๆแล้วเราคาดเดากันตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เออ
ไม่รู้มีคลิปผมเนี่ยพูดวันศุกร์เลยนะครับ ในขณะที่จัดรายการยังไม่รู้ผลการประชุม จี บี ซี เลยแต่ผมบอกว่าสำเนียงที่พูดให้สัมภาษณ์ของพลเอกณัฐพลเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
แสดงว่าจะเปิดด่าน
อืมใช่ใช่
ผมพูดอย่างนี้เลย ตอนนั้นยังไม่มีคำพูดว่าเปิดด่านหลุดออกมาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วการคาดการณ์ผมมันก็ไม่ผิดเลย
ออกมาอยู่ในหนึ่งในห้าข้อ
ออกมาหนึ่งในห้าข้อแล้วก็เป็นกระแสตามมาอีกเพียบเลยนะครับ ในเรื่องของการถกเถียงในเรื่องของท่าทีของรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่ง
เออ
หลายคนบอกว่าใกล้นิ่งแล้วทุกอย่างจบหมดแล้วนะครับก็จะเป็นคนนี้แหละแต่วันนี้เราเลยอยากจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เออ
ถึงการตั้งคำถาม
ค่ะ
วันนี้เราจะตั้งกระทู้ถามใน YouTube นะครับ ในคำถามที่ว่าคุณคิดว่าคุณคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนนี้หรือไม่
อืม
เอาถามง่ายๆแค่นี้เลย คุณคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนตัวว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คือพลเอกณัฐพลณัฐพลนาคพาณิชย์หรือไม่
เออ
นะครับ ถ้าเห็นควรเปลี่ยนก็กดหนึ่งนะครับ กดไปที่ YouTube
ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าไม่ควรเปลี่ยน
อืม
ก็กดเลขสองณเวลาตอนนี้มีคนโหวตมา สามร้อย สี่ร้อย กว่าโหวตโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
เห็นควรเปลี่ยน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ท่วมท้นมาก
แต่จริงหรือเปล่ายังไม่แน่
อ๋อ ยังไม่แน่เออ
มันอาจจะมีกระแสอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ อีกด้านหนึ่ง
กลับมาก็ได้นะครับ
ใช่ๆๆ
อันนี้เดี๋ยวเราวัดกันว่ากระแสสุดท้ายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลได้ยิน
อืม
ได้เห็นว่าประชาชนเขารู้สึกยังไง
อืม
รวมถึงคนที่ฝาก นายกอนุทินมา
อืม
ให้บิ๊กเล็กมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าประชาชนเขารู้สึกยังไง
ใช่
เราจะเปิดโหวตจนจบรายการนะครับ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพาไปดูเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็เรื่องวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้ ด้านเศรษฐกิจอาจารย์ตัวเลขทองยังพุ่งสูงต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะราคาทองของในประเทศเนี่ยทองคำแท่งขายออก ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ทองรูปพรรณขายออก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ตัวเลขดีมากเลย ห้าห้าห้า นะคะ
ครับ
วันนี้ปรับไป สี่ ครั้ง ปรับขึ้นไป หนึ่งร้อย บาท
ครับ
แต่ว่าถ้าดูแล้วยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอาจารย์
ยังเป็นขาขึ้นอยู่เหตุท่านผู้ชมก็สงสัยว่าซื้อได้ไหมผมพูดเคยพูดหลายครั้งว่าอย่ามาถามผมตอนนี้
อืม
ผมพูดให้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วว่าถ้าลงเนี่ยให้เก็บและเก็บยาว
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนนะครับ
อืม
สถานการณ์ตอนนี้ประเด็นหลักสำคัญเนี่ยคือความไม่เชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
อืม
ที่กำลังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้
ค่ะ
ก็คืออะไรครับเขาต้องก่อหนี้อันมหาศาลแต่ว่าตลาดพันธบัตรออกไปแล้วไม่อยากมีคนซื้อเพราะทั้งโลกเขากำลังจะซื้อขายกับประเทศอื่นเขาจะสะสมดอลลาร์ไว้ทำไมแล้วทำให้อัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรอเมริกาก็ต้องสูงขึ้น
ค่ะใช่ อืม
ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็เลยเห็นกราฟว่าคนก็เลยแห่เทขายเงินดอลลาร์โดยเฉพาะธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
หันมาถือทองคำบางช่วงจังหวะเนี่ยไปถึง สามพันเจ็ดร้อย ก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
นี่คือ สามพันหกร้อยแปดสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์
เอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกัน สามพันห้าร้อย นะอาจารย์
ใช่เร็วมากไงแล้วถามว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนรู้ไหมครับก็คือรัฐบาลอเมริกาเนี่ยหนึ่งไปแทรกแซงธนาคารกลางอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ด้านหนึ่งแล้วเนี่ยด้านที่สองยังมีสาระสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเขาเกิดให้ธนาคารกลางเนี่ยไปพิมพ์เงินออกมา
อืม
เพื่อแก้ปัญหาให้รัฐบาลอเมริกานี่ไปกู้เพราะปล่อยกู้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่เปิดเผยตัวเลข
ค่ะ อืม
ยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้คนยิ่งไม่เชื่อเลยว่าดอลลาร์อเมริกาจะยังคงดำรงอยู่สถานภาพอย่างน่าเชื่อถือต่อไปได้หรือไม่
อืม
คนก็เลยมาซื้อทองคำและยังไม่จบผมยันเลยว่าตอนนี้ยังไม่จบเพราะว่าสถานการณ์ราคาทองคำอาจจะมีแนวโน้มขึ้นต่อไป
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้แรงกดดันทั้งหลายทั้งโลกกำลังจะต้องเลือกนะครับว่าดอลลาร์จะอยู่ต่อไปหรือจะต้องมาสู่การเป็นบริกส์
อืม
คือขั้วอำนาจไม่ได้อยู่แค่มหาอำนาจอย่างยุโรปและอเมริกาต่อไปแต่ปัญหาเศรษฐกิจเรียนให้ทราบว่าพอมันเกิดขึ้นทั้งโลกในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสงครามก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคุณเก๋
อืม ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งแหล่งน้ำมันเป็นแหล่งทะเลาะระดับโลกเพราะว่า แหล่งน้ำมันที่ไหนจะเป็นแหล่งที่ใช้เงินดอลลาร์หรือบริกส์เขาจะต้องเลือกกัน
อืม อืม
ว่าจะค้ำเงินสกุลไหนทั้งโลก ด้านที่สองสงคราม
อืม
ที่ไหนเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องซื้ออาวุธ อาวุธก็ต้องใช้เงินสกุลเงินไหนที่จะทำให้เกิดความจำเป็นในการใช้เงินสกุลนั้น
อืม
เช่นดอลลาร์
ใช่ค่ะ
สาม รัฐบาลอย่างอังกฤษกำลังเผชิญหน้ากับหนี้สินมหาศาลนะครับ
ฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสด้วย และการที่มีหนี้สินมหาศาลคุณจะกู้เงินอะไร
อืม
ดอลลาร์เหรอ ซึ่งกำลังเสื่อมค่าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่แหละครับมันเป็นปัญหาที่กำลังเปลี่ยนโลก และทำให้สงครามเป็นชนวนอันหนึ่งที่ทำให้เกิดสมรภูมิหลายสมรภูมิในสถานการณ์ปัจจุบัน เราดูไปที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์ก่อน
โอ้โฮ อาจารย์
หนักมาก
คือตอนนี้นะคะ อิสราเอลเนี่ยสั่งอพยพนะชาวปาเลสไตน์นับล้านนะคะให้ออกจากประเทศของตัวเอง
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ส่งกองทัพบุกกาซาซิตี้
ครับ
ล่าสุดมันมีคลิปภาพด้วยอาจารย์ที่มีการถล่มตึกสูงในกาซาขณะที่คนก็เก็บข้าวเก็บของหนีตาย ซึ่งไม่รู้จะหนีไปไหนอีกแล้วเนี่ยเพราะมันเป็นแผ่นดินบ้านของเขาเนี่ยนะคะคำสั่งอพยพทำให้เกิดความตื่นตระหนกสร้างความสับสนให้กับชาวเมืองกาซาซิตี้
ครับ
เพราะตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินหนีไปทางใต้อย่างเดียวไปตายเอาดาบหน้า
ท่านผู้ชมดูภาพวิดีโอให้เราให้เราให้ดูนะครับว่าคนเราเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์ที่โชคดีมากอยู่ในอยู่ในประเทศไทย
ที่อยู่เมืองไทยนะอาจารย์ อืม
สถานการณ์เวลาเขาอยู่ในปาเลสไตน์เนี่ยนี่คือแผ่นดินของเขาอะ
ค่ะ
แล้วมันหมดสภาพไปหมดแล้วอะ
ใช่
อิสราเอลยิงถล่มแล้วถล่มอีก แล้วคำว่าสหประชาชาติหรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ แทบจะไม่มีความหมายอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในการเราพูดถึงภาพถล่มเมื่อสักครู่นี้
อืม
เขาจะใช้ชีวิตยังไงครับในทุกๆวัน
อืม อืม
เขาจะไปซื้อรับประทานอาหารแบบไหน
ค่ะ
มีที่อยู่อาศัยยังไง รวมไปถึงแม้กระทั่งว่าจะมียารักษาโรคอะไรหมอจะอยู่ที่ไหน
อืม
นี่คือสภาพปาเลสไตน์ที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คือบ้านเมืองแทบจะเรียกว่าไม่มีใครสามารถไปช่วยดูแลได้
ค่ะ ก็ทางด้านของสหประชาชาติใช้คำว่ากาซาตอนนี้ไม่เหมาะที่มนุษย์จะเข้าไปดำรงอยู่
ครับ
เพราะว่าตอนที่เขาถล่มเนี่ยปัจจัยสี่คือสิ่งที่เขาถล่มก่อนอันดับแรก
ครับ
น้ำอาจารย์
อืม
แหล่งน้ำสะอาดก็ถูกทำลาย
ครับ
ที่อยู่อาศัยกระทั่งเรื่องของอาหารก็ไม่ให้เข้าไปและยารักษาโรค
นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่เวลาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแต่แสดงให้เห็นว่าสหประชาชาติแทบจะไร้ความหมายแล้ว
เออ ใช่ค่ะอาจารย์
ยูเครนรัสเซียก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ใช่
นะครับ อเมริกาก็ยึดทรัพย์สินทุนสำรองรัสเซียก็เกิดบริกส์ตามมา แล้วก็เกิดสถานการณ์ปั่นป่วนในขณะนี้
ใช่ค่ะ
ในขณะที่ภูมิภาคแถวเอเชียก็รุนแรงไม่แพ้กัน
อืม โอ้โฮ อาจารย์ เปิดต้นปีนี้มา จริงๆ ก่อนหน้านั้นเนี่ย สอง ปีเนี่ย
ครับ
มีตั้งแต่บังกลาเทศศรีลังกา
ครับ
ก็ในสภาพเดียวกันคือคนเนี่ยมันยากจน
ศรีลังกา ยากจน
และเกิดความเหลื่อมล้ำสูง
ครับ
ชนชั้นนำกอบโกยเอาความมั่งคั่งไว้กับตัวเอง จนกระทั่งมีภาพของการประท้วงและเผาและไล่นักการเมืองและผู้นำเนี่ยออกนอกประเทศ
ครับ
ต่อเนื่องกันเลยนะคะ สอง ปี
ต่อเนื่องสองปี
สองสา สองศูนย์สองสาม สองศูนย์สองสี่ มาปีนี้ สองศูนย์สองห้า
มาอยู่ใกล้บ้านเรามากขึ้น
ก็คืออินโดนีเซียค่ะสิงหาคมวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า สิงหาคม มีการลงขบวน เอ่อ ลงถนนเดินขบวนประท้วงของชาวอินโดนีเซีย รอบอาคารรัฐสภาก่อน จากกรณีที่มีการประกาศปรับขึ้นเงินสวัสดิการที่พักสสอาจารย์ เดือนละ ห้าสิบ ล้านรูเปียะหรือว่า หนึ่งแสน บาท
เอาง่ายๆว่าประชาชนเดือดร้อนเศรษฐกิจแย่ค่าเงินอ่อน
อืม
แล้วก็หนี้สินมหาศาลแล้วกลับกลายเป็นว่าสสกลับสนใจเรื่องของที่อยู่อาศัยตัวเอง
ตัวเอง เอ่อ เอาเงินเข้าตัวเอง
อันนี้เขาทนไม่ได้นะครับ
แล้วมีภาพสสดีใจตอนที่ผ่านกฎร่างกฎหมาย
แบบร่าเริงอ่ะ
เต้นกันอย่างเงี้ยอาจารย์
โอ้โหดีใจได้แล้วรู้ไหมครับมันมันเป็นบรรยากาศที่ประชาชนเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลง
เออ
เขารังเกียจว่าในขณะที่เขายากจนแล้วคุณได้เงินอีกแสนหนึ่งเอาเงินภาษีจากเขาไปเนี่ยแล้วคุณก็สามารถจะได้ที่อยู่เพิ่มเติมเป็นค่าที่พักอาศัยเดือนละอีก หนึ่งแสนบาท
โอ้โฮ
และที่สำคัญก็คือประเทศที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตย
ทั้งสิ้นอาจารย์
เลือกตั้งทั้งสิ้นนะครับ
อืม
โอ้โหเรียกว่ารื่นเริงบันเทิงใจ
อืม
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าประชาชนทนไม่ได้
ทนไม่ได้
เผาเผาทุกอย่างที่เป็นบ้านของนักการเมืองหรือสถานที่ของรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ เออ
เผาโดยไม่สนใจอะไร
คือ จริง จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มก่อจลาจลทันที เพราะเขามาประท้วง
ก็มีการยิง
รัฐบาลมีการไปสลายการชุมนุม แล้วภาพที่ส่งไปทั่วคือเอารถ รถปราบจลาจลเนี่ยชนไปที่ร่างของไรเดอร์ท่านหนึ่ง ในในลักษณะเหมือนจะบดเขาอะ
ครับ
มันยิ่งเกิดภาพว่า
อืม สะเทือนใจ
โอ้โห คนที่มันทำงานนะ นอกระบบยากลำบาก แต่ก็ยังถูกกระทำอย่างไม่มีความเป็นธรรม
แบบโหดเหี้ยมอ่ะ
โหดเหี้ยมอาจารย์
คือเขาไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ไรเดอร์เนาะ
เออ เขา เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนเป็นตอนที่มีการ เอ่อ ลุกฮือของฝั่ง เอ่อ ฝั่งอิสลาม เขาเคยมีเรื่องของการลุกฮือในสภาพแบบเดียวกันเนี่ยนะคะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็เกิดอย่างเงี้ย คือภาพที่มีการบดขยี้คนที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยแห่งสังคม แล้วก็มาเกิดซ้ำที่อินโดนีเซีย
อืม
มันก็เลยทำให้คนไม่พอใจแล้วก็
ทนไม่ไหวแล้ว
บุกไปเผาบ้านนักการเมือง
เผาบ้านนักการเมืองที่คุณหรูหราเนี่ยในที่สุดเขาก็ต้องยอมเลิกค่างบประมาณสำหรับสส
เอออาจารย์ ใช่
ที่เป็นค่าที่พักเดือนละหนึ่งแสน
อาคารที่ทำการ อันนี้อย่างงี้นะ
นี่ไปเลย
เออ อันนี้ต้อง
เผาแล้วก็การเผาเนี่ยมันเหมือนกับ เขาดีใจกันเวลาเผานะ
เขาเหมือนมัน
เหมือนปลดปล่อยฮะ
ปลดใช่อาจารย์คำนี้สำคัญมากเลยเกิดทุกที่
เหมือนปลดปล่อยคำนี้เป็นคำที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
อยากจะปลดแอกตัวเองจากระบอบที่มันเน่าเฟะนี้
ทั้งทั้งที่ก็มาจากการเลือกตั้งนะครับ
อืม
อันนี้แหละครับก็ทำให้หลายคนจะต้องกลับมาคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศ
อืม
ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ลุกลามมาถึงที่แรงที่สุดตามมาตอนนี้ก็คือเนปาล
เนปาลนะคะ มีการประท้วงในลักษณะเดียวกัน เขาบอกว่ามันเริ่มจากคนหลายพันคนออกมาในวันที่ แปด กันยายน เพราะว่ารัฐบาลของนายก เค พี ชามาโอลีเนี่ย เขาไปออกคำสั่งให้มีการระงับการใช้โซเชียลมีเดีย ยี่สิบหก แพลตฟอร์ม เนื่องมาจาก
เนื่องมาจากอะไรครับ
คนเนี่ยไปรวมตัวกันในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย แล้ววิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลว่ากดขี่ กดขี่ไม่พอเอารัดเอาเปรียบ มีการโชว์ความหรูหราของบรรดาลูก เอ่อลูก
ลูกนักการเมือง
อ่า หรือครอบครัวที่เป็นกลุ่ม elite ของสังคม
ไปเรียกว่ากินหรูอยู่ดีโชว์รวย
อ่า
เป็น pattern เลย
ในขณะที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน
อืม
มันมีการตั้งคำถามว่าเงินที่มาหรูอยู่สบายเนี่ย เงินมาจากไหนคอร์รัปชันหรือเปล่า
และประชาชนก็ยากจน
ใช่
เขาก็ทนกันไม่ได้ครับ
เออ
แล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่แทนที่รัฐบาลจะได้ตระหนักและฟัง กลับกลายเป็นว่าใช้วิธีการปิดโซเชียลมีเดีย
ใช่เท่านั้น
โดยอ้างว่าไม่ได้มาขึ้นทะเบียน
ค่ะ ก็เลยลุกฮือกันออกมาชุมนุม
แล้วมันเกิดขึ้นกับเขาเรียกว่าเป็นม็อบ Gen Z
Gen Z เพราะเป็นกลุ่มที่ใช้โซเชียลมีเดียเยอะที่สุด
แล้วเขาก็ทนไม่ได้เพราะเขาอาชีพเขาอยู่ที่นั่นการเรียนการค้นหาความรู้มันอยู่ที่นั่น
อ่า ค่ะ
แล้วไประงับไม่ให้เขาใช้เหลือแค่ TikTok อย่างเดียวเนี่ย
อืม
เขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้และคน Gen Z ที่เขาลุกขึ้นมารอบนี้เขาแรงมากนะครับ
อืม
คือเขาทำลายทุกอย่าง
อ่า หลังจากที่รัฐบาลไปปราบปรามด้วยการใช้กระสุนจริง ยิงตายไปยี่สิบ
ก็ซ้ำรอยอินโดเลยนะ
คน เหมือนกันเลยอาจารย์
คือ pattern เดียวกัน
พอ พอยิงตายไป ยี่สิบ คนเจ็บ สี่ร้อย ก็เนี่ยเป็นภาพอย่างนี้เลย บุกไปที่ทำเนียบรัฐบาล ทำเนียบรัฐบาลเขาเป็นพระราชวังเก่าด้วยนะคะ
ครับ
ก็จุดไฟเผาเลย
เผาเลย
แล้วก็ไปที่อาคารรัฐสภาไปที่ศาลฎีกา
โอ้โหนี่
ภาพน่ากลัวมากเลย
ภาพน่ากลัวมาก
คือคนมันทนไม่ไหว นี่
นี่เผา
พระราชวังที่เป็นอาคารทำเนียบศูนย์กลางบริหารราชการแผ่นดิน
แล้วเขาก็แสดงท่าทีแบบเฉลิมฉลองนะครับ
อืม
และที่สำคัญก็คือว่า ก็เป็นอีกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแต่เต็มไปด้วยคอร์รัปชัน
ค่ะ
มันจะสร้างความตระหนักให้กับคนไทยและนักการเมืองไทยบ้างไหม
อืม
ให้ต้องฟังประชาชนมากขึ้น
อืม
และไม่ใช่แค่นี้เป็นโศกนาฏกรรมเพราะว่าประชาชนไปบุก ถึงบ้านนายกรัฐมนตรี
มีทั้งนายกปัจจุบันและอดีตนายก เพราะเขาบอกพวกเนี้ยอาจารย์คล้ายๆบ้านเรานะ
ครับ
หมุนกันมาเป็นนายก
ผลัดกันเป็น
สามคนเนี่ยครองตำแหน่งไป สิบ สิบสี่ รัฐบาล
โอ้โหครับ
อาจารย์ ซึ่งเขาก็เลยไปบุกไปเผาบ้านนายกคนปัจจุบัน บุกไปเผาบ้านอดีตนายก
และเป็นไงครับ
แล้วมีภรรยาอดีตนายกเสียชีวิตด้วย
เสียชีวิตด้วยในบ้านเลย
มีรัฐมนตรีคลัง มีภาพถูกเตะถูกต่อยตามท้องถนน
โอ้โหอันนั้น
จนกระทั่งต้องหนีตายลงแม่น้ำ
แล้วต้องถูกจับแก้ผ้าลงน้ำประจาน
ใช่ ฮะใช่
แล้วก็ มันเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนลุกขึ้นสู้และทนไม่ไหวแล้วก็เกิดขึ้นกับประเทศที่มาจากการเลือกตั้งกันนี่ครับรัฐมนตรีคลังใช่ไหม
อืม อืม ใช่ค่ะอาจารย์เนี่ยสภาพเนี้ยนักการเมือง
ถูกไล่ล่าอย่างเงี้ย โดยสภาพอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกจับมาแล้วก็ถูกจับถอดเสื้อผ้านะครับให้เดินลงสระในที่สุดนายกรัฐมนตรีก็ต้องหนี
ค่ะ หนี หนี เพราะว่ากองทัพช่วยให้หนีและลี้ภัยไปอยู่ดูไบอาจารย์ ที่เดียวกันเลยนะดูไบ
เธอทำไมไปชุมชนไปอยู่นั่นหมดเลยนะ
<laughs> ชุมชนไปอยู่นั่นหมดเลย นี่ไม่
แล้วก็ต้องลาออกจากตำแหน่งแต่สถานการณ์ก็ไม่หยุดนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่
ที่เนปาลเนี่ยถือว่าล่มสลายเลยเพราะนอกจากเผาสถานที่ราชการสำคัญนะครับสถานที่รัฐสภาทำเนียบ
เออ ศาล
ศาลบ้านนักการเมือง
อืม อืม
แล้วก็คุกเนี่ยก็ถูก
แหกออกมา
แหกออกมาจนออกมาเป็นหมื่นคนเลยอ่ะ
เออ คือมันก็เป็น failed state ไปเลยนะอาจารย์นะ
กลายเป็นรัฐล้มเหลวเรียกว่า
อืม
เนปาลเนี่ยถึงขั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงแล้ว
เขาบอกโรงแรมฮิลตันน่ะเพิ่งสร้างได้ปีเดียวเนี่ย
ครับ
โอ้โห เป็นทะเลเพลิงเลย
ครับทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นประเทศที่กำลังล้มเหลวทั้งที่มันเป็นประเทศที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน
นะคะ อืม อืม
ในขณะที่เร็วๆนี้เลยต่อเนื่องเลยก็คือฝรั่งเศสเกิด
ฝรั่งเศสเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ เขาใช้คำว่า block everything นะอาจารย์
ครับ
คือคนจะออกมาชุมนุมและขวางทุกอย่าง
อืม
ขวางทุกอย่าง มีการปิดถนน มีการปิดโรงเรียนนะคะ ที่ฝรั่งเศส มีการก่อความไม่สงบ และมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ที่มีการใช้แก๊สน้ำตา ความพุ่งเป้าตอนนี้เขาพุ่งเป้าไปที่ตัวประธานาธิบดี เอมานูเอล มาครอง แล้วก็รัฐบาลและชนชั้นนำ โดยมองว่าไม่มีความสนใจประชาชน เพิกเฉยต่อความยากลำบากของประชาชน
อืม
การประท้วงขยายวงกว้างนะฮะ แล้วตอนนี้ฝรั่งเศสก็กำลังแย่ นายกนะเปลี่ยนมาสี่คนแล้วนะในรอบสองปีนะ
ก็เอาไม่อยู่
เราก็คล้ายๆกัน
เราก็เปลี่ยนกัน
แล้วตอนนี้ฝรั่งเศสเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ เอ่อ การมีหนี้ หนี้ของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
หนี้ของประเทศเนี่ย สูงถึง ร้อยสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อาจารย์เมื่อเทียบกับจี
หนักแล้ว
ดี พีร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์
หนักแล้ว ครับ
ทำให้เขาต้องมีการประกาศจะใช้มาตรการรัดเข็มขัด
อืมพอรัดเข็มขัดมีปัญหาเลย
คนก็บอก เออ อาจารย์เขาบอกว่าของก็แพงจะตายอยู่แล้ว
ลดสวัสดิการอีก
ใช่
อืม
ค่าครองชีพก็สูงจะตายอยู่แล้ว เพราะมีสงครามใช่ไหมคะเอ่อ
อืม
ที่ยูเครน ของก็แพง แล้วปรากฏมามีภาษีของทรัมป์ แล้วมาเจอมาตรการรัดเข็มขัด ถามว่าจะอยู่ยังไง
ใช่
อ่า อยู่ไม่ได้
ใช่
ก็เลยเกิดสภาพของการประท้วงใหญ่ที่เกิดขึ้น
นี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับเพราะสถานการณ์ยังยืดเยื้อต่อไปเยอรมนีแม้จะยังไม่มีอาการแต่วิกฤตเศรษฐกิจหนักมากเหมือนกันคุณเก๋ตอนนี้
อืมอืม ค่ะ
คือถึงขั้น จี ดี พี ติดลบแล้วอ่ะ
ใช่
มีปัญหาสองด้านจะขายของราคาถูกก็ไม่ได้วัตถุไม่รู้จะไปขายไหนเจอภาษีทรัมป์อีกต่างหาก
อืม
โดนหนักเพราะฉะนั้นตอนนี้โลกกำลังจะเปลี่ยนนะครับ